สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหนองอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหนองมีความฝันและก็ตัวเลขของพี่สมมาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ว่าเลขมันสิออกตัวใด แต่ว่าเพิ่นให้มาบ่าวหนองก็มาเว้าสู่ฟังก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดครับผมเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะพี่สมกับเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะฝันแม่นแล้วก็เพิ่นเป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาตาไคแล้วก็ศรัทธาหลวงปู่สวงครับ งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้โชคเพิ่นบอกว่าเพิ่นเบิ่งคลิปบ่าวหนองนำแต่เพิ่นกับเพิ่นถือเลขเจ้าของนำเพิ่นก็ได้ศูนย์เก้าครับ ได้ศูนย์เก้ากับ แปดเจ็ด แปดเจ็ดก็คือเลขถูกเอ้ยเลขปิงปองตะไคร่ที่บ่าวหนองจับจับปิงปองก็ได้หนึ่งแปดบ่าวหนองเขียนหนึ่งแปดเจ็ดแปดเพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็ได้รับโชคอ่ะก็ดีใจนำครับงวดนี้เพิ่นก็ให้เลขมาตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวบ่าวหนองก็ถามว่าอันเป็นเลขฝันมันบ่หรือว่าเลขมาแต่ไสเพิ่นว่าแม่นเลขฝันเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปอันวัดอีหยังกะวัดตะไคร่นะที่ที่ที่อยู่ไอ้หยังวัดดอนเจดีย์บ่หรือวัดอีหยังแม่นบ่ตะไคร่นะวัดเจดีย์น่ะวัดดอนเจดีย์อีหยังเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันเพิ่นว่าเพิ่นไปแล้วก็เพิ่นไปจุดธูปฝันว่าไปวัดตะไคร่แล้วก็ได้ไปจุดธูปขอโชคตะไคร่เพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าเอ๊ะคันว่าพี่คิดหลายก็คือจังบ่ได้คิดปานใดนะแต่ว่าในฝันนั่นแต่ว่าในฝันนั่นบ่มีคนเด้บ่มีคนอยู่วัดเด้มีแต่ผีผู้เดียวเพิ่นว่ามีแต่ผีผู้เดียวพี่ก็เลยไปจุดธูปอันเลขธูปนั่นปกตินั่นเลขธูปมันสิดอกน้อยๆแม่นบ่เพิ่นว่าแต่ว่าเลขธูปที่พี่จุดน่ะดอกใหญ่บ่าวว่าใหญ่ส่ำใดโอ้เพิ่นว่าดอกใหญ่ส่ำแขนเลยเพิ่นว่าดอกใหญ่ส่ำแขนเป็นแท่งบักใหญ่เลยได้เพิ่นว่าเพิ่นว่าปาดเลขธูปยังสิอันเลขไอ้ดอกใหญ่แต่ว่าซั่นบัดนี้เพิ่นก็ได้ยินเสียงคล้ายๆเสียงเล็กน้อยบ่เป็นหยังไม่เป็นอะไรเพิ่นว่าจุดเลยเพิ่นว่าจังซี่เสียงเสียงอันมากระซิบข้างหูไม่เป็นไรจุดเลยว่าซั่นเราก็จับเทียนได้เออจับธูปได้สองมือแล้วก็จุดจุดแล้วปึ๊บบัดนี้ตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าเป็นเลขธูปเด้เออบ่ได้บ่ได้คิดว่าเป็นธูปเลขก็คิดว่าเป็นคือจะเป็นธูปใหญ่ธรรมดาพอบัดนี้จุดไปแล้วไหม้มาตัวเลขขึ้นเพิ่นว่าเพิ่นว่าจุดแป๊บเดียวธูปดอกนั่นไหม้หมดแล้วว่าซั่น บ่ทันได้หยังเลย เพิ่นว่าบัดนี้เลขธูปนั่นโตบักใหญ่ จากปกติเลขธูปสีสีดำ แต่ว่าในธูปนั่นเลขธูปเป็นสีแดง เป็นตัวหนังสือสีแดง เลขธูปที่เพิ่นจุดได้จุดได้ก็คือ สามหนึ่งเก้า สามหนึ่งเก้า เลขธูป บ่าวหน่องก็เลยว่าห่วย คือสิเลขงามแท้ เพิ่นว่าก็บ่ฮู้คือกันบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่นพี่ก็จุดได้แนวนี้ว่าซั่น เพิ่นก็ว่าก็ลองเบิ่งเด้อจักสิถูกบ่ถูกจักสิเป็นจั่งใดพี่ก็บอกบ่ถูกหรือพี่ก็บอกบ่ได้คือกัน แต่ว่าพี่ฝันคือจั่งใดมาเป็นแนวนี้ บ่าวหน่องก็บ่เป็นหยังเลขมีเข้ามีหลุดบ่ว่าผู้ใดล่ะครับ สิเป็นอาจารย์ทางใดสิเก่งทางใดเลขมีเข้ามีหลุดหมดทุกคนครับผม มันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาอยู่ที่ว่า ความศรัทธาของเฮาจะจางหายบ่ บางคน เห็นเขาได้ ก็ไปจุดขอ ก็บัดนี้จุดแล้วเจ้าของบ่ได้ ก็หมดศรัทธา อีหยังประมาณนี้ บ่าวหน่องบอกอยู่ตลอดนะครับ จงศรัทธาด้วยใจจริงอย่าศรัทธาด้วยผลประโยชน์ครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผมศรัทธาโดยผลประโยชน์คือหยังคือเฮาไปหวังเอาอย่างเดียว หวังว่าต้องมีโชคต้องถือเลขอย่างเดียวอันนี้เฮาอย่าเพิ่งไปหวังครับ เฮาศรัทธาด้วยใจจริงก่อน แล้วโชคลาภ จะตามมาเองครับ ลองพิจารณาครับเลขพี่สมครับสามหนึ่งเก้าตัวเดียวเม็ดเดียวฝันว่าได้ไปจุดอัน ถูกวัดตะไคร่ว่าซั่น เลขคือเลขถูกมาตัวเดียว เม็ดเดียวตัวบักแดง ตัวบักใหญ่เลยว่าซั่น นะ จะได้กันลองพิจารณาบ้างครับเด้อสามหนึ่งเก้า มักบ่มัก พิจารณาเอาเดี๋ยวบ่าวหน่องกระสิ ขอโชคตะไคร่ขอโชคปู แต่ว่างวดว่างหันบ่ได้ไปศาลแม่ฮันนี่ เอฟ ซี ก็ว่าบ่าวหน่องคือบ่ไปแน่ งวดนี้สิไปครับเพราะว่าบ่าวหน่องเว้นไว้สองงวด เว้นไว้สองงวดเนาะงวดวันที่หนึ่ง พฤษภาบ่ได้ไปสิบหกพฤษภาก็ไม่ได้ไปก็จะไปวันที่ งวดวันที่หนึ่งมิถุนา คอยติดตามครับ ช่วงนี้ก็ ฝนตก บางบางมื้อก็ฝนตกบางมื้อก็ แดดออกแดดร้อนก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะครับเด้อ ผู้ใดมีเลขผู้ใดมีฝันอยากเอามาเล่าฝัน ทักข้อความ ทักไลน์มาหาบ่าวหน่องหรือโทรมาเล่าฝันก็ได้นะครับเนาะบ่าวหน่องก็สิขออนุญาตเอาคลิปเสียง ลงฝัน ไอ้คลิปเสียงน่ะคลิปเสียงน่ะเว้าฝันน่ะเอาลงช่อง หลายคนก็อยากฟัง นะครับเนาะหลายคนก็บอกว่าอยากฟังเสียงบ่าวหน่อง บางคนก็ว่าถ้าเป็นไปได้ก็เอาเสียงคนฝัน มาเว้าสู่ฟังแหน่ว่าซั่น อย่างไรก็คอยติดตามนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิหาตัวเลขมาฝากทุกคนคือเก่านั่นล่ะ บางคนก็บอกว่าจุดธูปตะไคร้ไว้ๆแน่จุดธูปหลวงปู่ไว้ๆแน่เพราะอยากเพราะสิได้ไปหาลอตเตอรี่เพิ่นว่า เพราะสิได้ไปหาเบิ่งเลขเบิ่งหยังไปเบิ่งตามแผงนะเพราะว่า คันซ่าหลาย ลอตเตอรี่ก็เบิดแม่นครับเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิพาจุดขอให้แล้วก็ แม่ลุ้นโชคกันนะครับเนาะอ่ะงวดนี้ จะลองมาครับเลขพี่สมนะครับตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียว สามหนึ่งเก้า มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับแต่อย่าลืม เลขนะครับเด้อ ทักมาบอกกันนำแน่ผู้ใดมีเลขดีๆผู้ใดมีเลขเด็ดๆ ขอเป็นเลขตัวเองนะครับเด้อขอให้เป็นเลขเจ้าของเพราะว่าหยัง มันก็สิเป็นเครดิตของเฮาถ้าเฮาบอกเลขถูกบอกเลขแม่น เอฟ ซี เขาก็ คนอื่นเขาก็อยากฟังแต่คันเอาเลขสำนักอื่นมา มันก็เห็นกันหมด ผู้ใดก็เห็นผู้ใดก็เห็นครับว่าแต่ว่าถ้าเป็นเลขตรงกันก็อาจจะเป็นเลขตรงกันก็ได้ก็มีไปได้เบิดครับผม จังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปดเดี๋ยวบ่าวหน่องสิขอโชคหาโชคหา ฝันแม่นๆเลขแม่นๆมาฝากทุกคนครับ เอฟ ซี บ่าวหน่องมีเงินใส่ มีเงินจ่ายบ่ขาดมือแน่นอนครับผม จังใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่านะครับเนาะบ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี คือเก่าผู้ใดบ่ทันได้โชคก็อย่าพึ่งท้ออย่าพึ่งหมดศรัทธาครับ จังใดปู่ก็ให้จังใดตะไคร่ก็ให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ่าวหน่องไปทุกสถานที่ ให้โชค หนุนโชคหนุนดวง ผู้ใดอยากบูชาตะกรุดผู้ใดอยากบูชาพระ ไอ้หลวงปู่ ก็บอกบ่าวหน่องได้นะครับเนาะบ่าวหน่องก็มีให้บูชาอยู่ตะกรุดก็มีให้บูชาอยู่ครับ ก็ มีให้บูชาเรื่อยๆเพราะว่าหยังว่าบางคนจองไว้เพิ่นบ่ทันเอาก็มีเพิ่นบ่เอาก็มีก็หลายคนอยู่ครับ อย่างใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนหกแปดทักไลน์มาหาบ่าวหน่องได้ครับผม สวัสดีครับ